สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ บ่าวม็อบนะครับที่มา ทายนะครับ ผมเป็นควายของบ่าวม็อบนะครับ ที่ ได้สมาชิกใหม่นะครับ พี่น้อง <laughs> ออกแล้วนะครับ ได้สมาชิกใหม่นะครับกับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมกับบ่าวม็อบล่ากลับมา สารคามนะครับอำเภอว่าปีนะครับ บ้านนาเล่านะครับ ตำบลหนอง บ้านนาเล่าตำบลหนองไห้นะครับอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มื้อนี้จะมาทาย ควายบ่าวม็อบนะครับ ให้เบิ้งนะครับ พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม กะนี่นะครับ ไปเบิ้งนะครับว่า ตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ พี่น้อง ไปครับ อ่ะนะครับ พี่น้อง ตัวนี้ชื่อแม่สาวนะครับ นี่นะพี่น้อง แม่สาวนะครับ ชื่อสาวนะครับพี่น้อง ได้ลูกตัวที่สามแล้วนะครับ ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับ ตัวที่สองเป็นตัวแม่นะครับ ลูกสาวเก่าเจริญ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ ได้ลูกไส้นะครับ พี่น้อง เป็นลูกไส้ของแก้วฟ้านะครับ พี่น้องผสมโดยหมอ เคหนองบัวลำพูนะครับ เป็นคนผสม ก็ได้ตัวผู้นะครับ พี่น้อง ความสูงกับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ผม วัดตั้งแต่ ผมซื้อมานะครับ ตั้งแต่สามปีขึ้นหลังนะครับ พี่น้องสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็บ่ได้วัดอีกเลยนะครับ หลายคนถามว่าควายบ่าวม็อบคือจอยแท้นะพี่น้องเลี้ยง คักก็ควายน้ำบานนะครับ พี่น้องลามนะครับ พี่น้อง น้ำก็สะอาดแด่บ่สะอาดแด่นะครับ ตามกำลังปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ กา พัฒนานะพี่น้องใส่พัฒนา ตัวนี้นะครับ แม่ของเขาก็อยู่น้ำเสียเด่นนะครับ แม่ของเขาซื้อใหญ่นะครับ อยู่น้ำเสียเด่น บ้านคลองสร้างอำเภอผาขาวนะครับ จังหวัดเลยนะครับเนี่ย แม่มันตัวใหญ่นะครับ แต่ผมเลี้ยงธรรมชาตินะครับ บ่ได้แข่งกับผู้ใดนะครับ การเลี้ยงธรรมชาตินะครับ การซื้อควายมีเรามีกอนะครับเราก็สิเบิ่งได้ว่า สายพันธุกรรมนะครับ จากแม่มาสู่ลูกสู่หลานนะครับ แล้วก็การจ่ายลูกนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางสายให้ลูกแม่หลายนะครับ บางสายให้ลูกขันนะครับ อย่างตัวนี้ขันนะครับ ขันผู้ขันแม่ บางสายก็ให้แต่ตัวผู้นะครับ นี่ก็คือสิ่งสำคัญนะครับ เวลาเราซื้อเราไล่สายไหนเราเบิ่ง ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับพี่น้อง ท้องต่อไปก็เตรียมดาวเหนือไว้นะครับพี่น้อง อันนี้เป็น <laughs> ลูกไส้นะครับ ห้อนหลายนะพี่น้องเลียนเหรียญหัวเตนอนนะครับ หัวเตนอนวังนึงนี่นะครับ ก็ได้ตัวผู้นะพี่น้องเผือกเบิดเลยนะครับ บ่มีกะเลยนะครับตัวเนี้ย ก็ฝากติดตามนะครับพี่น้อง ว่าสิใหญ่ปานใดนะครับใหญ่ขึ้นสิเป็นจังใดนะครับพี่น้อง แข้งขาก็ถือว่าใส่ได้นะครับ ออกมาเผือกเบิดก็ดีใจแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกวันที่เจ็ดนะครับมีนา หกสี่นะครับพี่น้อง ออกวันวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ได้หามือนะครับพี่น้องหามือ สะดือรุดแล้วนะครับพี่น้อง ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องได้ควายดอนแล้วนะครับ บ่มีเงินไปซื้อเขาดอกนะครับพี่น้อง แพงนะครับผมซื้อบ่ไหวนะครับทุนบ่หลาย ก็อยากได้ตัวใดก็ผสมเอานะครับ ก็รอรุ่นอีกแม่นึงนะครับใส่แก้วฟ้าไว้คือกันอันนี้เป็นหมอเอผู้กระดึงผสมให้นะครับ ใกล้แล้วนะครับพี่น้องแม่กุหลาบนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแม่กุหลาบนะครับ นี่นะครับพี่น้อง แม่กุหลาบนะครับกับ ความสูงนะครับพี่น้อง กับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับวัดตั้งแต่สามปีที่แล้วคือกันนะครับ แข้งขากระดูกโครงสร้างก็ถือว่าใส่ได้นะครับพี่น้องถือว่าโอเคนะครับ สถานะนะครับท้องแก้วฟ้านะครับพี่น้อง ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ก็ ถือว่าได้รุ่นนะครับพี่น้องรุ่นตัวแม่นะครับท้องนี่นะครับ เพราะว่าลูกตัวแรกเขาเป็นลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวแรกตัวผู้นะครับเป็นลูกของเจ้าอ้นนะครับเจ้าอ้นอยู่ทางหน้ากลางนะครับพี่น้อง เจ้าอ้นนี่เป็นลูกของสร้างอุดรนะครับ กะตัวใหญ่นะครับพี่น้องร้อยหกสิบบวกนะครับ ได้เอาไปทับตัวไว้นะครับพี่น้อง ลูกกินนมนะครับลูก สิขวบแล้วนะครับพี่น้องยังบ่ทันออกนมเทียนะครับ ก็เลยผอมแน่นะครับแล้วก็ เลี้ยงนะครับพี่น้องตามธรรมชาติคือ บ่ได้เลี้ยงต้นทุนสูงนะครับพี่น้องบางคนเบิด หัวอาหารหลายนะครับ หลายพันบางคนเบิดเป็นหมื่นนะครับ ควายหลายตัวนะครับควายหาหกตัวสิบตัวเบิดหัวอาหารเป็นหมื่นก็มีนะครับพี่น้อง ก็คืออันนี้คือหลักพันหลักร้อยนะครับพี่น้อง เลี้ยง ผมบ่ได้เน้นแข่งขันกับผู้ใดนะครับบ่ได้อยากให้ผู้ใดมาชมของเฮา นะครับบ่แม่นเลี้ยงไว้ ให้มีคนชมค่อยสิมีกำลังใจเลี้ยงนะครับก็คือเลี้ยงตาม ความสุขนะครับพี่น้องเลี้ยง อนุรักษ์ไว้นะครับพี่น้อง มันเป็น เงินเก็บนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเงินเก็บให้เฮานะครับพี่น้อง ต้นทุนบ่สูงนะครับ ตัวผู้ก็ ผู้ใดอยากได้ก็ใครมาเบิ่งเอานะพี่น้องเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้นะครับ ไปเลี้ยงดีๆก็ถือว่าไปได้เลยนะครับพี่น้อง ถ้าเลี้ยงคือเขาเลี้ยงกันได้ร้อยหกสิบเพื่อกันนะครับพี่น้องตัวผู้ บ่ต้องห่วงนะครับ แต่นี่บ่าวม็อบปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับหญ้าฟางนะครับ หญ้าก็ได้เสริมแด ฟางแดนะครับ บ่เน้นแข่งขันนะครับพี่น้องเน้น ความสุขเจ้าของนะครับ แล้วก็ตามกำลังนะครับพี่น้อง บ่มีทุนมีฮ้อนไป ซื้อหัวอาหารคือเพิ่นนะครับบางคน ขายควายน้อยนะครับปีหนึ่งในตัวละแสนสองแสนนะครับพี่น้อง แต่ค่ายากับค่าหัวอาหารกับเบิด หลายคือกันนะครับพี่น้อง ผมให้กินกากข้าวโพดนะพี่น้องลดต้นทุนนะครับ กากข้าวโพดหมักนะครับพี่น้อง ตันละ ตันครับตันหนึ่งก็ได้เดือนกว่านะพี่น้อง แถวบ้านผมก็ตันละเกือบสามพันนะครับเขามาส่งนะครับ ก็อ้วนนะครับพี่น้องค่อยกินก็อ้วนดีนะครับอันนี้อ้วนขึ้นกว่าเก่าหลายนะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามนะครับผู้ใดสนใจก็กากข้าวโพดก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ เดี๋ยว นี่ก็ให้เบิ้งซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวรออีก ซุ้มหนึ่งนะครับพี่น้องบ่ทันได้เข้าคอกเทียนะครับ มีควายจาบนะครับเลือดผสม มูลานะครับพี่น้อง แล้วก็มี อีก สามแม่นะครับอยู่ทั้งรางนะครับ มีของ พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับคู่หนึ่งนะครับเพิ่นเลี้ยงให้นะครับพี่น้อง คอกกับเฮ็ดไม้หัวตะเลี้ยวนะพี่น้องถึง อ่าเดี๋ยวรอ ขึ้นมานะพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเดี๋ยวผมไปหาเอาน้ำมาไว้ก่อนนะครับ อ่านี่นะครับพี่น้องอันนี้อีกแม่หนึ่งนะครับร้อย สามสิบ แปดสามเก้าสี่สิบนะครับพี่น้องของพ่อเฒ่านะครับเนี่ย พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับกะ ตัวนี้ให้ลูกงามนะครับพี่น้อง ทอง ทองเบิ่มพระล้านนะครับเนี่ย เขาน่าจะแปดเดือนแล้วนะครับพี่น้อง เป็นควายไทยอีสานเขาเลยนะครับแต่ว่า ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคออ่องชัดเจนนะครับพี่น้อง ถุงเท้าขาวนะครับ ทอง เบิ่มพระล้านนะครับนี่ เดี๋ยวรอ ติดตามนะครับ ท้องใหญ่แล้วนะครับ นะครับผมเบิ้งนี่นะครับพี่น้อง ลูกผสมจับนะครับ หนานะครับ แม่ลูกนะครับแม่กับท้องใหญ่แล้วนะครับ เบิ้งดอกเขานะครับพี่น้องนี่นะครับจับดอกเขาสีใหญ่นะครับโค้งลงมา หาแนบหูลงมานะครับแนบหัวลงมาหาหูนะครับใครสีโค้งขึ้นนะครับ ควายหัวจะได้ ปีกว่านะครับพี่น้องปี ปีหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่า ผ่านปีมาวัน วันที่ห้าหรือวันที่เจ็ดนี่แหละครับเดือนกุมภานี่นะครับแข้งขาใหญ่นะครับ นี่เป็นแม่นะครับกระโหลกใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้หนานะครับพี่น้อง น่าจะสูงร้อย ร้อยสามสิบสามสิบห้าแล้วนะครับพี่น้องผมว่าร้อยสามสิบห้าบวกนะครับเนี่ย ควายปีเดียวครับสูงกว่าควายไทยนะครับพี่น้อง น้ำนมดีนะครับเพราะว่าสายเขาน้ำนมดี ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำนมดีแน่นอนนะครับ ท้องกล้วยเจงนะครับแม่กล้วยเจงนี่เป็นลูกกล้วยน้องบัวนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ดอกเขาใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบนะครับ กินหลายแล้วครับเลย นี่นะครับเง่ากระดูกแข้งขาดีนะครับ แล้วรุ่นนะครับพี่น้องเอามาพัฒนาน้ำนมดีนะครับ ข้อดีคือน้ำนมนะครับแล้วก็ กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวคลอดเดี๋ยวผมสิมาติดตามให้เบิ้งนะพี่น้องเนี่ยที่ลงให้เบิ้งนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นแม่เฒ่านะครับอีเฒ่านะครับ นี่ลูกสาวนะครับ ลูกสาวเป็นลูกเงินอุทัยนะครับ พี่น้องแข้งขาดีนะครับ ควายประมาณ สามเดือนนะครับสามเดือน กว่าๆนะครับพี่น้อง ลูกเงินอุทัยนะครับเป็นหมอ หมอเหมียวควายใหญ่นะครับหมอเหมียวผสมให้นะครับ หมอเหมียวท่าพระนะครับเนี่ยผสมให้นะครับเงินอุทัย ได้ตัวแม่นะพี่น้อง ตัวแม่ อันนี้เถ่านะครับพูนนะครับหรือซื้อพูนนะครับ ตัวนี้ก็ท้องแล้วนะครับพี่น้อง บิ๊กอุทัยนะครับ ท้องบิ๊กอุทัยได้สองเดือนนิดๆนะครับพี่น้อง เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> ลูกน่าจะ หลายตัวแล้วนะครับพี่น้องห้าหกเจ็ดตัวนะครับ ประมาณห้าหกตัวนะครับ ควายเลี้ยงธรรมชาตินะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่นะครับความสูง ความสูงนะครับ ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ นี่นะครับ ปากใหญ่นะครับกระโหลกใหญ่ กินหญ้าดีนะครับ กินหญ้าบ่อยู่บ่เศร้านะครับพี่น้องตัวเนี้ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ <coughs> นี่ลูกสาวกุหลาบนะครับ พ่อเป็นลูก ไอ้ สร้างอุทัยนะครับ กำเริ่มกำลังเริ่มเป็นทรงนะครับเนี่ย แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวก ลูกชายนะครับ นี่แม่เขานะครับ เห็นแต่ท้าย ให้เบิ้งลูกสาวนะครับ เก่าจะเลื่อนนะพี่น้อง ธรรมชาติเนี่ย ขนแดงนะครับนอนน้ำ อันนี้นะครับน้ำ ดำนะครับ กำลังเป็นทรงนะครับพี่น้อง ตะกี้ยัง แหลมๆนะครับหนาแหลมๆตัว หนากระโหลกเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ กินเก่งนะครับเนี่ย นี่นะครับหน้า หน้าหวานนะครับ หน้างามนะครับ กินดีนะพี่น้องเล่มดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผม เป็นกำลังใจนะครับในการถ่ายคลิป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ